เดี๋ยวทดสอบเรื่องเสียงนะครับผมทดสอบเรื่องเสียง แล้วเป็นไงบ้างนะครับผมทดสอบเรื่องเสียงนะทดสอบเรื่องเสียง
อยู่ไหนวะ
ผมเจอศัตรูครับ
เปียบปี
ยิงมัน
แป๊บปี
ยิงมันวู้ นี่นี่เนี่ย
ปึ๊บ
นี่เนี่ย
ปึ๊บตอนไหนแป๊บตอนไหน
นี่
โอ้ยไอ้ควาย อยู่ไหนวะ
เอ้ยอะไรกันโอ๊กอะไรกันเอ๊ะ
เฮ้ย
ไปไหนมึง เอากูล่วงไปด้วยเลยใช่ไหม ไอ้เชี่ยวโอ๊กมึงเล่นอะไรของ
เอาไอ้หาลาก
มึงปากูตก ไอ้เชี่ยวโอ๊กมึงต้องชดใช้มึงต้องชดใช้ ไปไหนมึงจะไปไหนมึงพากูตกเลยตะกี้นี้มึงไม่ต้องมาวนมึงไม่ต้องมาวนโอ๊กมึงไม่ต้องมาวน
อยู่นี่
โอ้ my god ไปแล้วครับหาที่ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมครับมา
โอ้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบล่วงไง เป็นไงครับท่านผู้ชม เก็บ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 
ไปเอา กู
ว้ายเหี้ยเกือบล่วงไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
ยิงไม่ดูยิงไม่ดู โอ้เช็ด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 กระโดดอ้าว แหมมันเอาอาชานะ
เกมไม่ทันอะไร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 
เอ้ยอ้าว อะไรวะตายคู่เลยโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยไอ้มึงก็เกิดใกล้กูจริง
เอออีกแล้ว
ไว้มึงต้องมาเกิดใกล้กูด้วยไปอ้าวไป เรือละสี่เรือละสี่โอ้ ยังชนะได้นะท่านผู้ชมฮะ ให้ตาย The Crash
ลูกสองโอ้โห
เฮ้ยไอ้นี่จะใช้ลูกซองซะแล้ว อะไรครับซันไนครับซันไนอ้า
ไงละมึง
มึงยิงซะกูเด้งเลยใช่ไหมกูเลยล่วงเลย
เป็นไงลมเปลี่ยนทิศเลยใช่ไหม
แม่งแรงไอ้เหี้ยแม่งแรงไอ้ชิบหายแรงจัด
จับไป
โอ้โหโอ้
จับไปจับไป
โห
จับไป จับไป
โอ้ ไปเลยมึงไปเลยนะผม ปุ๊บ ไอ้เหี้ยตัวจะเกือบบั๊กแล้วมันมึง อะไรตะกี้กระสุนอะไรวิ่งผ่านโอ้
โอ้ย
กูเห็นละกูเห็นละไม่ต้องลบ เห็นละ
จึ๊บ จึ๊บ
โอ้ยเจ็บ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ไอ้โง่ แฟบต้นดูกูสะกดมาก
ไอ้ห่านี่ก็เอาไปด้วยเอาเขาด้วยโอ้ไอ้เห็นศพใครล่วงตะกี้ ตึงตึงตาดื้อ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 เอ๊ะ อ้าว
เนี่ย บะโดยนั่นฆ่าไปพอล่วงอีกมึง
ไอ้ห่าโคตรโหดนะคิดดู เห็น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 นะ เห็นนะ โอ้ headshot โอ้ headshot เนี่ย you dead now bitch โอ้โอ้ยาโอ้ยาโอ้ยกันไว้กันไว้
เสีย
มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนเอา ไปไป ไปแล้วช่วยสมทบนะครับวู้โอ้ย
ไอ้ควาย
ไอ้ชิบหายมันมาตอนไหนวะไอ้เจ้ย โอ้โหกูตายฟรีเลยใช่ไหมเนี่ย จุ๊บหนีอ้า สมควรไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ ไม่นะอ่ะศพใครล่วงใช่ไหม ศพใครแม่งล่วงโอ้
เกิดพอดีกู
เยสกูชนะพอดีเลยโอ้เย่